ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon 5 อีกแล้วนะสำหรับวันนี้ก็จะมาซิ่งรถเล่นให้ดูกันอีกเหมือนเดิม ซึ่งรถที่ผมเลือกมาเล่นให้ดูกันในวันนี้ก็จะเป็นเจ้า Acura NSX คันนี้เลยนะครับหรือ Honda NSX นั่นเองนะตัวนี้จะเป็นตัวปี 2017 นะครับแต่รู้สึกว่าล่าสุดนี้จะมีตัวใหม่ออกมาแล้วนะแต่ว่าในเกมยังไม่มีเนาะใหม่สุดรู้สึกจะเป็นตัวปี 2017 ตัวนี้แหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะก่อนจะออกไปซิ่งกันนะอย่างแรกผมจะพามาแต่งกันในเรื่องของดีไซน์ paint ก่อนแล้วกันนะเรื่องของสีรถนะสำหรับคันนี้ผมอยากได้สีแบบพื้นๆธรรมดามีสีอะไรให้เลือกบ้างเอ้ยสีน้ำเงินก็สวยนะสีน้ำเงินสวยดีนะครับหรือเป็นสีดำสีขาวนี่ก็สวยนะสีส้มไหมสีส้มก็สวยนะแต่ถ้าที่ดูเนี่ยผมชอบสีน้ำเงินโรงงานเนี่ยอันเนี้ยสวยดีนะครับเอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ส่วนสีฝากระโปรงเอาเป็นสีเดิมแล้วกันสีกระจกข้างลองใส่เป็นกระจกคาร์บอนดีไหมขอลองหน่อยแล้วกันใส่เป็นกระจกคาร์บอนแบบนี้เป็นคาร์บอนเงาหรือคาร์บอนด้านเอาคาร์บอนเงาแล้วกันส่วนสปอยเลอร์เปลี่ยนไม่ได้เนาะส่วนเรื่องของสีล้อสีคาลิปเปอร์แล้วก็สีตัวฟิล์มกระจกอันนี้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะขอข้ามไปก่อนขอไปเปลี่ยนตัวล้อก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยกลับมาเปลี่ยนสีล้ออีกทีหนึ่งก็เอาเป็นว่าสีประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะสีตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็กระจกข้างเป็นคาร์บอนโอเคใส่ไป ต่อมามาดูกันที่เมนู Upgrade and Tuning นะครับแล้วก็ Custom Upgrade มาอัพของแต่งเกี่ยวกับ Performance กันดีกว่าเนาะมากันที่ในเรื่องของเมนูสุดท้ายตรงนี้นะครับเมนูระบบขับเคลื่อนนะครับเดิมๆมาเนี่ยจะเป็นขับ 4 มาอยู่แล้วนะ All Wheel Drive เราสามารถแปลงเป็นขับหลังก็ได้นะถ้าใครชอบขับหลังแต่คันนี้ผมก็ขอใช้ขับ 4 เดิมๆแล้วกันอยากรู้ว่าขับ 4 เดิมๆมันเป็นไงเนาะก็ใส่ขับ 4 เดิมๆไว้ต่อมาที่เมนูเครื่องยนต์นะครับ Engine ขอพามาดูในเรื่องของตัวท่อไอเสียก่อนแล้วกันนะขอลองเบิ้ลฟังเสียงหน่อย เป็นเสียงของเครื่องยนต์ V6 นะ Twin Turbo เป็นเครื่องของเจ้า Acura NSX คันนี้ เสียงเดิมก็โอเคอยู่แล้วนะเสียงท่อเดิมก็เฟี้ยวอยู่แล้วดูท่อแต่งกันดีกว่าท่อ street เสียงจะออกเหมือนโล่งๆขึ้นไหมดังขึ้น อันนี้เป็นท่อสปอร์ต โอ้ เหมือนได้ยินเสียงเทอร์โบเบาๆด้วยนะครับ อันนี้เป็นท่อ race โอ้เสียงออกทุ้มๆหน่อยเสียงค่อนข้างดังนิดนึง ก็ใส่เป็นท่อ race ไปแล้วกันเนาะเพราะว่าได้ status สูงสุดด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวเมนูเทอร์โบนะครับเดิมๆมาจะเป็น twin turbo อยู่แล้วเนาะเราสามารถแต่งเป็น twin turbo แบบสปอร์ตได้นะครับ หรือจะเป็นแบบ race เลยก็ได้เพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดนะแรงม้าเยอะที่สุด หรือถ้าใครชอบ anti-lag ก็จะมีแบบ anti-lag ให้เลือกด้วยนะครับจะมีไฟพุ่งๆด้วยแบบนี้ ซึ่งส่วนตัวสำหรับคันนี้เนี่ยผมอยากฟังเสียงเครื่องชัดๆเนาะเพราะฉะนั้นผมจะใส่แค่ race twin turbo แล้วกันนะไม่ใส่ anti-lag ก็ใส่เป็น race twin turbo ไปส่วนชิ้นส่วนอื่นๆนะเกี่ยวกับเครื่องยนต์ผมก็จะอัพสุดให้หมดเลย โอเค อัพสุดหมดแล้วสำหรับตัวเครื่องยนต์เนาะต่อมามาดูกันที่เมนูของตัว Platform and Handling นะครับ มาดูกันที่ Spring and Damper นะช่วงล่างคันนี้ผมก็จะเซตช่วงล่างเป็นแบบ Race ละกันสำหรับวิ่งในสนามโอเค Anti Roll Bar ก็ใส่สุดไป ส่วนเรื่องของตัว roll cage ด้านในนะครับ ก็จะมีแบบเต็มระบบให้เราใส่ด้วยนะ status ก็บวกหลายอย่างอยู่นะ แต่ถ้าใส่ไปเนี่ยผมรู้สึกว่าทรงมันจะดูเป็นรถซิ่งไปหน่อย คันนี้เนี่ยผมอยากจะให้มันเหลือความเรียบหรูอยู่นะ เป็นสไตล์แบบรถ daily use หน่อย อันนี้ผมขอไม่ใส่แล้วกันเนาะ ถึง status มันจะเพิ่มก็เถอะ แต่ผมขอเน้นทรงแบบเรียบๆหน่อยแล้วกันคันนี้ ก็ข้ามไปเนาะ ต่อมาที่เรื่องของ weight reduction อันนี้ก็ไล่เบาสุดไปเลย ต่อมาที่เรื่องของระบบส่งกำลังนะครับ เรื่องของคลัตช์เราก็ใส่คลัตช์แต่งไป transmission นะครับเกียร์คันนี้เนี่ยผมลองไปขับเดิมๆมาแล้ว เกียร์เดิมจะเป็นเกียร์9 speed เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นพวกเกียร์แต่งอะไรพวกนี้ได้นะครับ ถ้าเอาเป็นเกียร์แบบ race transmission แบบนี้น่าจะเป็น9 speed เท่าเดิมนะ หรือถ้าใครไม่ชอบ9 speed ก็ลดลงก็ได้นะ เป็น8 speed 7 speed ก็มีให้เลือก จริงๆ ผมว่าเกียร์เดิมก็น่าจะโอเคอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าเราใส่เป็น race transmission เนี่ยมันจะปลดล็อกเรื่องของเมนูการจูนเกียร์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ใส่เป็น race transmission อันนี้แล้วกันนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น9 speed แหละนะครับเท่าของเดิมก็ใส่ไปนี้ไป ส่วนอันนี้ก็อัพสุดไป แล้วก็เรื่องของ differential ผมก็จะเซตเป็น race differential แล้วกัน โอเค เป็นประมาณนี้ ต่อมาที่เมนูของมาดูเรื่องของ Aero Appearance ก่อนแล้วกันนะ ตัวชุด body part ต่างๆเนาะก็จะมีในเรื่องของ bumper แน่นอนก็จะมีของตัวเกม Forza นะ ผมก็บวก status เยอะอยู่นะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อยากได้ทรงเรียบๆนะครับ ก็ข้ามไปแล้วกันนะ แล้วก็เรื่องของ spoiler spoiler ก็จะมีของตัวเกม Forza มาเหมือนกันนะ ทรงก็จะเหลี่ยมๆแบบนี้เลย status ก็บวกเยอะอยู่ แต่ว่าทรงมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะมีของ Acura เองอันนี้นะ คือเป็นการเอาสปอยเลอร์เดิมออกไปนะ เดิมๆมันจะมีducktail ด้วย อันสีดำเป็นคาร์บอนแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบก็เอาออกได้นะ มาเลือกอันนี้ มันจะได้เรื่องของ speed นะ speed จะเพิ่มขึ้น แต่ว่า status อย่างอื่นเนี่ยก็จะลดลงนะ ถ้าใครเน้น speed เนี่ยก็แนะนำว่ามาถอดอันนี้ออกนะครับ ถอดสปอยเลอร์ออก แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาไว้วิ่งในสนามไง เพราะนั้นผมก็จะใช้เป็นสปอยเลอร์เดิมแล้วกัน แต่จริงๆถ้าจะเน้นประสิทธิภาพสูงสุดก็ใช้ของ Forza นะครับ แต่ผมทนใช้ไม่ได้จริงๆ หน้าตามันดูไม่โอเคเท่าไหร่นะ เออ เพราะนั้นก็ใช้ของเดิมแล้วกันนะ สปอยเลอร์เดิมอันนี้ไป โอเค ข้ามไปเนาะ ต่อมามาดูกันที่เมนู Tire and Rim นะครับ ตัวล้อและยาง มาดูเรื่องของยางก่อนแล้วกัน ลองเป็นยาง slick เลยแล้วกันนะ แล้วก็เรื่องของขนาดยางนะ ยางหน้า ถ้ายิ่งขยายใหญ่ขึ้นเนี่ย เหมือน status จะบวกมากขึ้นนะ ลองขยายมาแค่ step เดียวแล้วกันนะกลางๆ ส่วนล้อหลังก็อารมณ์เดียวกันนะ ยิ่งขยายใหญ่ขึ้น status ก็จะยิ่งมากขึ้น ล้อหลังผมลองใหญ่สุดเลยแล้วกัน ใส่ไป เรื่องของตัวล้อนะครับสำหรับเรื่องของตัวล้อเนี่ยผมขอใช้เวลาเลือกสักแป๊บนึงแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ล้อที่น่าสนใจแล้วนะ จะเป็นล้อของทาง ADV นะครับ เป็นล้อ ADV1 รุ่น ADV 7 M.V2 CS นะครับ จริงๆ ล้อตัวนี้ผมใส่บ่อยอยู่นะเมื่อก่อน แต่ว่าหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ใส่เลยล้อตัวนี้นะ ใส่คู่กับ NSX ก็ดูเข้ากันดีนะ ดูสวยมากเลยอะทรงใช้ได้เลย ก็ใส่เป็นล้อตัวนี้ไปแล้วกัน เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เรื่องของขนาดล้อนะ เดิมๆล้อหน้าจะมาเป็นขอบ 19 นะครับ ผมขยายเป็นขอบ 20 นะ ให้มันดูเต็มมากขึ้นนะ ล้อแบบนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งดูเท่นะครับ เป็นล้อ multi-piece ล้อหลังเดิมเป็นขอบ 20 อยู่แล้วนะ ก็ขยายเพิ่มเป็น 21 ไปเลย โอ้โหโคตรเฟี้ยว มันดูเต็มมากเลย แล้วก็ในเรื่องของฐานล้อนะครับ ฐานล้อหน้าขยายเพิ่มอีก step หนึ่งดีไหม ขอขยายเพิ่มมาแค่ step หนึ่งแล้วกันสำหรับฐานล้อหน้า แล้วก็ล้อหลังนะครับ ฐานล้อหลังขอเพิ่มอีกสัก 2 step ก็ยังดูดีนะ ไม่ลดเกินไป หรือ step เดียวก็พอแล้ว เอาเป็น step เดียวดีกว่านะ ขยายมา step หนึ่งแล้วกันสำหรับล้อหลัง จบแล้วนะสำหรับของแต่งต่างๆ คันนี้อาจจะมีของแต่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะเป็นแนวแบบซูเปอร์คาร์ซูเปอร์คาร์ในเกมนี้ของแต่งไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว โอเค install setup ไป โอเค เรียบร้อยสำหรับชิ้นส่วนชิ้นแต่งต่างๆเนาะ ขอกลับมาที่เมนู Design Paint ต่อแล้วกัน มาเปลี่ยนในเรื่องของสีล้อกับสีคาลิปเปอร์เนาะ ส่วนสีของฟิล์มกระจกนี่ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ ใช้สีเดิม มาเปลี่ยนสีคาลิปเปอร์ก่อนแล้วกันนะ คาลิปเปอร์คันนี้ผมอยากได้จี๊ดๆนิดนึง สีแดงไปเลย สียอดนิยมนะครับ นี่สีแดงไปเลยนะ แดงไหนดี แดงเข้ม แดงแบบแป๊ดๆ เอาแดงแป๊ดๆเลยแล้วกัน โอเค ส่วนเรื่องของสีล้อ จริงๆ สีเดิมๆของล้อตัวนี้มันก็สวยอยู่แล้วนะ มันออกแบบทองทองแบบทองแดงอะนะครับ ก็สวยอยู่แล้ว หรือผมจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นดี ลองดูสีอื่นดิสีเทาก็สวยนะ ดูดุดีเหมือนกัน หรือจะเป็นสีขาว สีขาวก็สวย ดูตัดกับสีรถดีนะ จริงๆแล้วเป็นสีเดิมดี สีเดิมก็โอเคแล้วนะ เลือกยากจัง แต่ส่วนตัวผมชอบสีขาวอะผมรู้สึกว่าสีขาวมันดูแบบสบายตาดีนะ ดูสว่างตัดกับสีรถดีด้วย ก็เอาเป็นสีขาวแล้วกัน เป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวสีล้อ เป็นล้อขาวคาลิปเปอร์แดงนะครับ ตัดกับรถสีน้ำเงินนะครับผม โอเค เป็นประมาณนี้ save ไป เดี๋ยวขอกดดูรอบๆรถนิดนึง ดูหน่อยว่าความสูงตอนนี้มันเป็นยังไงนะ จะต้องโหลดเตี้ยเพิ่มอีกดีไหม จริงๆมันก็ดูโอเคแล้วนะ เรื่องของความสูงรถ แต่ถ้าเราโหลดให้มันหมอบกว่านี้มันจะดูเป็นรถซิ่งมากขึ้นไหมจากดูว่าถ้ามันหมอบสุดๆเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ไหนนะ ขอมาดูที่เมนู Upgrade and Tuning แล้วก็ Custom Tuning นะครับ มาดูกันที่เมนู Spring นะครับ ผมจะปรับความสูงนะครับ หน้าหลังต่ำสุดเลย โอเค มาลองดู ถ้าทรงหมอบๆจะเป็นยังไง นี่จะเป็นทรงแบบเตี้ยๆหมอบๆเฮ้ยเฟี้ยวดีนะ มันอาจจะดูต่างจากเดิมไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ดูแล้วก็รู้ว่ามันหมอบลง เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ หมอบสุดเลย แต่งเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเราไปลองซิ่งกันด้านนอกเลยดีกว่า ไป ออกมาด้านนอกนะ เป็นบรรยากาศรู้สึกจะเป็นตอนเช้าๆพอดีนะ ไม่น่าใช่ตอนเย็น แสงมันจะแบบไม่สว่างมากนะ เฮ้ย โอ้โห ทรงโคตรสวย ด้วยความที่ NSX เนี่ย หน้าตารถมันสวยอยู่แล้วนะ ของแต่งไม่ต้องเยอะก็ได้นะ เปลี่ยนแค่ล้อนี่ก็ดูแบบโคตรสวยแล้ว โอ้โห โคตรเฟี้ยว โอ้ทรงสวยมากเลยอะ ชอบชอบชอบ ส่วนตัวชอบนะครับ เดี๋ยวขอมาลองซัดดูหน่อย หลังจากแต่งเต็มแล้วเป็นยังไง รู้สึกรอบขึ้นไวมากเลยอะกดคันเร่งทีคือแบบรอบฟาดไปเลยอะดูดิโอ้โห เดี๋ยวหาทางตรงก่อน มีทางตรงให้ซัดไหม ตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย ทางขวานี่ โอเค ลองซัดดูหน่อยอืดอืดอืดเอาว่ะเอ้ยใช้ได้นะ ด้วยความเป็นขับสี่ด้วยนะ อัตราเร่งค่อนข้างดีเลย โอ้โหดูครับ โอ้โหเร่งไวมาก อืด เบรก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  เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ขอลองเบิ้ลฟังเสียงดูหน่อย โอ้ ก็ดู backfire อะออกสะใจมากเลย อันนี้เราไม่ใส่ anti-lag นะแต่ไฟออกดีมากนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าไปลองทดสอบวิ่งในสนามกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนี่เอาไปสนามนี้แล้วกันนะสนามนี้ยังไม่เคยได้ที่1เลยอะ ซึ่งก็อยู่ห่างจากผมไม่ไกลเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขับไปเดี๋ยวระหว่างขับไปผมก็จะเงียบให้ท่านผู้ชมฟังเสียงเครื่องกันชัดๆด้วยนะครับสำหรับเจ้า NSX คันนี้ไป โอเคถึงละกลับมาตรงจุดเดิมเลย จุดลงรถของเราตอนแรก มาเลือกเป็นรถของเรานะครับ Acura NSX นะครับขอดูแรงม้าก่อนนิดนึงแล้วกันนะเมื่อกี้แต่งเสร็จแล้วก็ลืมดูตอนนี้แรงม้าของรถเนี่ยอยู่ที่ 1,015 แรงม้านะครับแล้วก็ torque อยู่ที่ 1,268 นิวตันเมตรเลยนะเรียกได้ว่าโคตรโหดแล้วก็น้ำหนักตัวแค่ 1,369 กิโลกรัมเท่านั้นนะโคตรเบาสเปคนี้คือโคตรโหดนะครับ torque โคตรเยอะแล้วม้าเป็นพันเลยบอกเลยว่าแรงสะใจแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองซิ่งกันเลยดีกว่าจะสู้คนอื่นเขาได้หรือเปล่า โหทรงโคตรสวยอะอย่างที่บอกนะครับ NSX เนี่ยดีไซน์มันสวยอยู่แล้วนะครับ ของแต่งไม่ต้องเยอะก็ได้นะเปลี่ยนล้อเฉยๆก็หล่อแล้วนะครับคันนี้จริงๆเดิมๆก็หล่ออยู่แล้ว มาสนามแรกของเรา ยังไงยังไงสตาร์ทเลสกันเลย โอเค ไป อย่าปิดไป อย่าไปครับ เบรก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  โอ้ความแรงใช้ได้อยู่นะอัตราเร่งค่อนข้างดีเลยอ่ะ โอ้โหแล้วการเข้าโค้ง ไม่แย่นะ handling ค่อนข้างดี โอ้ โอ้ ใช้ได้เลย เบรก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  โอ้ เฮ้ยแป๊บเดียว ขึ้นอยู่ที่4แล้ว งงมาก เบรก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  อย่าไปครับ อย่าไป3 คันด้านหน้ารู้สึกจะแรง จะตามทันหรือเปล่า ไปครับ เบรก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  อย่ามิดไปอย่ามิดไป เบาเบา3 คันด้านหน้านี่แรงมาก แล้วเข้าโค้งกันอย่างคม ผมตามไม่ทันว่ะ อย่าไปครับ เบรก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  โอ้โหทำไมมันแรงกันจังวะ ตามไม่ทันจริง โอ้โห ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ โอ้โหได้แค่ที่4ว่ะสนามนี้3 คันด้านหน้าแรงมากครับตามไม่ทัน แล้วเข้าโค้งกันคมจัดเลยฮะ โอเคจบสนามแรกกันไปแล้วนะครับได้แค่ที่4ว่ะ รู้สึกเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยจะค่อนข้างดีนะอัตราเร่งช่วงต้นเนี่ยดีมากเลยด้วยความเป็นขับ4นะปุดปลาดีมากแล้วก็ handling ก็ค่อนข้างดีแต่เหมือน speed ปลายจะสู้เขาไม่ค่อยได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะเดี๋ยวต่อไปไปลองสนามแบบอื่นกันบ้างดีกว่านะสนาม street นี่ไหมอยู่ใกล้เลยไม่ต้อง warp ไปไหนเอาไปสนามข้างหลังเรานี่แหละกลับรถนิดนึงลองเป็นสนามแบบ street กันบ้างนะครับ สนามที่2ของเรานะเป็นสนามแบบ street เราต้องคอยหลบรถชาวบ้านด้วยรวมถึงมีรถทุกประเภทมาแข่งกับเรานะ มีทั้ง hypercar นะเต็มสนามเลย แค่ไม่มีซุปเปอร์คาร์ระดับเดียวกับเราเลยนะส่วนใหญ่เป็น hypercar กับรถ track เหยียบไปครับ เหยียบไป เบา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 แหกโอ้โหโค้งแรกเราแหกเลยครับ โอ้โหมาเร็วไปหน่อย ไปครับโอ้โหด้านหน้าเป็น Aston Martin Valkyrie ฮะเสียงแสบดากมาก โอ้โหไปครับ เหยียบไป เหยียบไปว้าว ชนรถเข็นบล็อกไปทีนึงเบรกเบรกเบรก มาเร็วไปจริงๆโอ้โหหลุดไปไกลเลยครับกลับเข้าถนนโอเค ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่6นะครับจริงๆเราขึ้นไปอันดับเดียวนี้แล้วนะแต่เมื่อกี้เราแหก ตกมาอยู่ที่6โอ้โหเรามาเร็วเกินว่ะขออนุญาตย้อนนิดนึงตรงนี้มาเร็วเกินไปจริง ต้องเบรกค่อนข้างเยอะเลย ด้วยความมันขับสี่ด้วยนะคันนี้อาจจะโค้งกว้างๆนิดนึง ต้องเบรกเยอะหน่อยในโค้ง ไปครับไปครับ เบรกเบรกเบรก ในโค้งต้องเบรกเยอะหน่อย เบรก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  โอเคขึ้นอยู่ที่5แล้วด้านหน้าเป็น Koenigsegg Agera ไม่แน่ใจว่าเป็น Agera RS หรือ Agera 1 to 1 นะครับ เรียบร้อยเลย checkpoint <laughs> เลี้ยวเร็วไปนิดนึง โอ้โหโอ้โห ไปครับ จะตามทันหรือเปล่าฝูงด้านหน้าแรงกันมากนะครับ โอเคเหยียบไป เหยียบไปเบรกเบรกเบรกจิ้มตูดนิดนึงแล้วกันใช้รถคู่แข่งในการเบรก โอเคแซงขึ้นไปขึ้นอยู่ที่4แล้วจังหวะนี้ยังไง ด้านหน้าเป็น Hennessey Venom นะครับ ตัวแรงตัวตึง ตามทันหรือเปล่า ตามทันหรือเปล่า ยังไงยังไง ค่อยๆตามขึ้นไปครับค่อยๆตามขึ้นไปด้านหน้าโค้งครับผมเบรก เบรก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 อยู่สิวะ ใช้รถคู่แข่งในการเบรก <laughs> เกือบเบรกไม่อยู่นะเมื่อกี้ดีที่มีรถคู่แข่งอยู่ด้านหน้านะ ใช้ประโยชน์ซะหน่อย รู้สึกว่า2คันด้านหน้านี้จะเป็นรถ track นะครับรถสนาม รู้สึกจะเป็น น่าจะ BMW นะคันที่2ส่วนคันที่นำที่1น่าจะเป็น Huracan Super Trofeo นะครับ ตัวแข่งตัวตึง โอ้โหจะถึงเส้นแล้วทันไหมเนี่ยแซงทันหรือเปล่าแซงทันหรือเปล่ายังไงจี้ตูดขึ้นไปจี้ตูดขึ้นไป แซง แซงมาได้1คันนะผม เข้าที่2ไปฮะ โอ้โหทำอันดับได้ดีขึ้นนะครับแต่แซงที่1ไม่ทันจริงโอเคจบไปสนามที่2นะถือว่าทำได้ดีขึ้นนะไปพลาดตอนช่วงแรกนิดนึงทำให้ตามพวกฝูงที่ขึ้นนำเนี่ยไม่ทันนะครับผมถ้าช่วงแรกไม่พลาดเนี่ยอาจจะได้ที่1อยู่นะเดี๋ยวไปต่อกับสนามต่อไปกันดีกว่าสนามต่อไปขอเป็นฝั่งนี้บ้างดีไหมเป็นฝั่งทะเลทรายบ้างดีกว่านี่ไปสนามนี้แล้วกันเป็นสนามแบบ street เลยเดี๋ยวผม fast travel ไปเลย มาสนามนี้ หมอกท่วมเลยครับ <laughs> มองไม่เห็นทางแน่นอนและเป็นการแข่งแบบ street race ด้วย หมอกก็มีรถชาวบ้านก็ต้องหลบนะครับ โอ้โห เสียงข้างๆโคตรจี๊ดกอร์ดอนเมอเล่ T50 นะครับ V2 เสียงโคตรแวด แซงกันไปครับแซงกันไป โอ้ชาวบ้านเบรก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 เหยียบเพลินไปหน่อยได้อยู่ได้อยู่ ใช้รถคู่แข่งช่วยเบรก ขึ้นอยู่ที่5แล้ว เบาเบาเบาด้านหน้าเป็นบาบามนะครับ คันเขียวแซงขึ้นไป หน้าเราเป็น Essenza SCV12 นะครับ ตัวแรง Lamborghini ตามขึ้นไปครับตามขึ้นไป โอ้โห แซงขึ้นไปเรียบร้อย Hennessy Venom M5 แซงแล้วเรียบร้อยอันนี้อะไรแบ็คเลนน่าจะเป็น 675 LT นะครับ แซงแบบนิ่มๆเลยเจอโค้งนี้เบรกไม่ทัน ชนหินขึ้นไปโอ้โห กลับเข้าหนุนนะครับ ตกไปอยู่ที่4ลืมเบรกครับเมื่อกี้พลาดไปเลย อุตส่าห์ขึ้นนำที่1ได้แล้วไปครับไปครับ เบรกเบรกเบรก ตามไปครับ ตามไป ยังไม่มีช่องให้แซง ต้องรอจังหวะหน้า ยังไงยังไงโค้งนี้ยังไง โอเคเฮ้ยรถชาวบ้านไม่ได้ ขออนุญาตย้อนนิดนึงนะตรงนี้ รถชาวบ้านมาขวางพอดีเลย โอเคโอเคได้อยู่ ขึ้นอยู่ที่2แล้ว ด้านหน้าเป็นเวนอม F5 เหยียบมิดไปเหยียบมิดไปเบรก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  เบรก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 โค้งนี้แหละโค้งนี้เบียดเรียบร้อยช้อนขึ้นมา เบา โหหมอกหนาวมาก มองทางลำบากจัดเอ้ยโอ้โหรถชาวบ้าน เกือบไปฮะ เบรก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 มาไวมาไวมาไว โอ้รั้ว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 กวาดเรียบร้อยฮะขออนุญาตย้อนนิดนึงตรงนี้ <laughs> มาไวไปหน่อยนะเบรกไม่อยู่เบรกช้าไปด้วย โอเคย้อนไกลนิดนึง เบรกมันต้องประมาณนี้มันต้องอย่างนี้สวยๆโอเคสกิดรั้วไปนิดนึงไม่เป็นไร ไปครับ เฮ้ยสนามนี้ได้ที่หนึ่งอยู่ว่ะแต่ว่ากดย้อนอยู่นะย้อนไป 2-3 รอบ โอเคด้านหน้าโค้งครับผมเบรกโอ้โหแล้วรถชาวบ้านอยู่ตรงโค้งพอดี แล้วหมอกก็บังด้วยนะเมื่อกี้พอเห็นก็จะชนอยู่แล้วโอ้โห เรียบร้อยเข้าเส้นไปที่หนึ่งนะครับสนามนี้ได้ที่หนึ่งได้อยู่ ลองสนามต่อไปเลยดีกว่านะสนามต่อไปเป็นสนามสุดท้ายแล้วขอลองเป็นสนามประจำผมแล้วกันนะสนามด้านล่างก็จะเป็นสนามนี้นะครับผมเดี๋ยว fast travel ไปเลย มาครับผมสำหรับสนามสุดท้ายในคลิปนี้ เป็นสนามประจำของเราดูซิว่าเราจะชิงที่1สนามนี้ได้หรือเปล่ากับ Acura NSX เอาไป ออกตัวไปครับ อัตราเร่งค่อนข้างดีนะช่วงต้น ดึงดีมากเลย โอ้โหโดนสะกิดตูด ไปครับไปครับ เบรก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 เอ้ยเบียดกัน ไปต่อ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 ค่อยๆแซงขึ้นไปครับโอ้โหเฟอร์รารี่ เบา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 โอเคเบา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  ไปครับไปครับไปครับใจเย็นใจเย็น ค่อยๆไป ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่4แล้วแบบงงๆเฮ้ย โอ้โห ขึ้นมาไวอยู่เนี่ย ไปครับด้านหน้าเป็น Lamborghini Murcielago SV ยังไงยังไงยังไงจี้ตูดขึ้นไปจี้ตูดขึ้นไป หาจังหวะแซงครับผมเบรกเบรกตรงนี้เบรกหน่อย ได้ checkpoint อยู่ เกือบหลุด กำแพงช่วยไว้นะถ้าไม่มีกำแพงเมื่อกี้หลุดลงไปละ เบรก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  กำแพงถูไปครับทามิยาสไตล์ อย่ามิดขึ้นไป สองคันด้านหน้ารู้สึกจะเริ่มนำเราไปห่าง ยังไงยังไง ลัมโบก็จี้ตูดเรานะครับเสียงลัมโบติดๆมาเลย เบรก เหยียบไปเหยียบไป เหยียบไป เหยียบไปรู้สึกจะเป็น Audi R8 ทั้งคู่เลยนะสองคันด้านหน้า เหยียบเหยียบเหยียบมิดเหยียบมิดเหยียบมิด เหยียบมิดยังไงยังไงเรียบร้อย เบรกเบรกเบรกโอ้นี่เบรกเลยฮะ เอาว่ะขึ้นที่หนึ่งได้อยู่ เหยียบไปครับ โอ้คันนี้อัตราเร่งดีมากนะครับ เบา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  โอเค ไปครับ โอ้ด้านหลังตามติดตูดเลย ประมาทไม่ได้เลยอะประมาทโดนแซงแน่ เบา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 โอ้ยนั่นไงเรียบร้อยโดนแซงจริงด้วย โอ้โห เอาคืนเอาคืนจะเอาตำแหน่งที่หนึ่งคืน โอ้โห ไม่ทันว่ะ โอ้ได้ที่สองว่ะโอ้พยายามจะเอาคืนนะครับนิดเดียวจริงๆ เข้าเส้นก่อน ลุ้นมากเมื่อกี้ สุดท้ายก็ไม่ทันนะได้ที่สองไป แม่ไปพลาดโค้งเมื่อกี้เนาะเข้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โดนแซงไปเลย เป็นประมาณนี้นะสำหรับการวิ่งให้ดูในสนามก็เรียกได้ว่าค่อนข้างมันนะครับสนุกครับสนุก handling อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยแล้วก็อัตราเร่งก็ดีมากนะเดี๋ยวต่อไปเราไปลองทดสอบ top speed กันดีกว่านะไปทดสอบกันที่เดิมนะตรงไฮเวย์จุดนี้เลยนะตรงสะพานตรงนี้จุดประจำของเราก็อยู่ห่างจากเราไม่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราขับไประหว่างขับไปผมก็จะเงียบให้ฟังเสียงเครื่องกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคครับไป โอเคถึงแล้ว จอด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 เดี๋ยวเราจอดออกกันตรงนี้นะครับที่เดิมของเรา เบรกนิดนึง เดี๋ยวเรา test top speed กันตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนออกตัวเดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังเสียงเครื่องกันอีกสักรอบนึงแล้วกันนะเครื่อง V6 Twin Turbo โอ้โหเสียง ชอบตรง backfire นี่แหละออกดีมากเลยอ่ะนี่ขนาดไม่ใส่ที่แหลกกันเนี่ย โอ้โห เสียงใช้ได้นะชอบเสียงคันนี้มันดูแบบ แรงแบบนุ่มๆดีอะ โอเคเดี๋ยวเริ่มออกตัวกันเลยดีกว่านะครับออกตัวกันใน3 2 1ไปครับ ตอนนี้เข้าเกียร์4ไปแล้วนะความเร็ว200เกียร์5แล้วครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่280 290 300ไปแล้วนะบนเกียร์7อย่าลืมนะคันนี้มี9เกียร์เลยนะ รู้สึกในสนามเราจะขับยังไม่ถึงเกียร์9สักทีตอนนี้ไปเกียร์8แล้วครับ350ไป โอ้โหเหยียบมิดๆเลยเหยียบมิดๆเลย รู้สึกว่าความเร็วจะนิ่งๆอยู่ที่เกียร์8นี่แหละ ความเร็วอยู่ที่370นะครับ เหมือนจะไม่ได้ใช้เกียร์9นะความรู้สึกผม ใช้แค่8เกียร์พอแรงเครื่องไปไม่ถึงนะ โอเคตอนนี้ความเร็วอยู่ที่376นะครับ ว้าวรถบรรทุกหลบนิดนึง สูงสุดเมื่อกี้เห็นอยู่ที่376นะครับ อย่าไปอย่าไปอย่าไป เดี๋ยวรอดูทางลงเนินด้านหน้านะครับความเร็วจะได้เท่าไหร่จะถึง400หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าถึง ไปครับลงเนินลงเนินลงเนิน379 380 381 382 384ความเร็วสูงสุดที่เห็นคือ384กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเอาเข้าเกียร์9ไปแล้วแต่ความเร็วตกลงมานิดนึง เหมือนกำลังเครื่องไม่พอ โอเค สรุปคันนี้ใช้แค่8เกียร์ก็พอแล้วนะครับความเร็วสูงสุดก็คือเท่าไหร่นะ384ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ที่เห็นสูงสุดเนี่ยสำหรับเจ้าคันนี้ จริงๆคันนี้ผมว่าไม่ค่อยเน้น top speed เท่าไหร่นะไปเน้นอัตราเร่งช่วงต้นดีกว่าด้วยความเป็นขับ4เนาะ วิ่งในสนามเนี่ยค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเลยคันนี้แต่พอมา test top speed เนี่ยอาจจะไม่สูงมากเท่าไหร่เนาะโอเคว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สำหรับเจ้า Acura NSX หรือเจ้า Honda NSX นั่นเองนะส่วนตัวค่อนข้างชอบคันนี้นะดีไซน์มันสวยอยู่แล้วนะถึงของแต่งไม่ค่อยมีเปลี่ยนแค่ล้อก็พอแล้วนะเปลี่ยนแค่ล้อก็หล่อแล้วในเรื่องของ handling เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะขับค่อนข้างดีเลย ควบคุมค่อนข้างง่ายนะไม่ยากสำหรับคันนี้เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นรถอะไรดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจ้า